เอาละค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสอนโหลด Yandere กันนะคะ ซึ่งจะต้องมาทำแบบนี้นะยืนถือแล้วก็เล่นไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสอนกันนะคะ ก็มันจะเป็นอ่าเดี๋ยวสอนก่อน อ่าก็เดี๋ยวนะ โอเค เราก็จะพิมพ์อย่างนี้นะคะแป๊บนึงนะ พิมพ์ว่า Yandere แล้วก็มาพอพอพิมพ์ พอพิมพ์คำว่า Yandere เนี่ยนะ มันก็จะมีคำว่า Yandere Simulator นะ หลังจากนั้นเนี่ยให้คลิกไปที่อันแรกนะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ ให้เราเนี่ยกดไปที่ Yandere Simulator Home นะคะ ไม่ดีไม่ดีก่อนนะนี้เนี่ยถ้าถ้ามั่นใจนะก็ต้องไปที่ดาวน์โหลดก่อนนะคะ ข้างล่างสุด แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ สักพักนึงเนี่ย อ่ะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเค ดาวน์โหลด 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 โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จ ก็ไปที่ Yandere Simulator Com Home ค่ะ Home อ่านี่จะบอกให้ให้ดาวน์โหลดนะ อ่า พอเราคลิก คลิก อ่า ตรงนี้ไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปที่ นี่ค่ะ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ ก็คือขึ้นหน้าที่ดาวน์โหลดนะคะ มาก็ลงไปเรื่อยๆค่ะ จะเจอปุ่มนี้นะคะ ตุ่ม ปุ่ม ตุ่ม ปุ่มนี้เนี่ยให้เราคลิกค่ะ นี่มันก็จะขึ้นมาเลย มันก็จะขึ้นมาขอบขอบคอมประมาณนี้นะคะ นี่ มาก็เรารอนะ รอรอรอ ในขณะนี้เนี่ยเราก็รอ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 ไปนะคะ อะไรเนี่ย ช่างนะคะ อ่าบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ย พอเราเนี่ย พอ พอเราเนี่ย นี่เสร็จแล้วนะคะ พอมันจะมี มันจะมีขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ เราเนี่ยก็กด play นะคะ กด play รอสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเนี่ยมันจะโหลดเปอร์เซ็นต์มาให้นะคะ นี่มันจะโหลดเปอร์เซ็นต์มา เราก็กดกากบาทได้นะคะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดนี่ใหม่ก่อน กดผิด กดผิด กดผิดอ่ะ เดี๋ยวมารีวิวช่องก่อนนะคะ โอกาสช่องไหนก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ชื่อว่า M M นะ M A S A หรือเปล่า K O Channel นะคะ เดี๋ยวสักสองเดือนค่อยเปลี่ยนเนาะ เพราะว่ามันไปซ้ำกับคนอื่น ทำไมทำไมไม่เจอฉันอ่ะ นี่เจอแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่หน้าช่องกันนะคะ นี่หน้าช่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็ถ้าถ้าชอบเนี่ยก็กดติดตามให้ด้วยนะ อืม ในขณะที่เรารอโหลดไปเราก็นี่รอนะคะ อ่ะดาวน์โหลด yes ไปนะคะ ถ้าเราเจอข้อนี้ก็ yes ไป กด play นะจ๊ะ play play ทำไมโหลดไม่ได้ yes ไป play play อืมรอ การอัปเดตมันต้องใช้เวลานะ เฮ้ย ทำไมโหลดไม่ได้อ่ะ ยกเลิกไปก่อนนะ โอเค เรา reload สักแป๊บ เขาบอกว่าอะไร อินเทอร์เน็ต ไม่อ่ะ ทำไมโหลดไม่ได้อ่ะ ทำไมก็โหลดไม่ได้ กี่รอบแล้วนะอ่า พอขึ้น พูดง่ายๆว่าขึ้นหน้าตาแบบนี้ไป คลิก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  แล้วเดี๋ยวสอนเล่นด้วยนะ คลิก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  คลิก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  อ่ะ คลิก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  โอ้ยเนี่ย มันอยู่นี่ เอาละค่ะ พอพอขึ้นมาอีก อ๋อ อะไร อะไรเนี่ย งง บอกว่าอะไรอ่ะ อะไร ฉันรอโหลดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ยันเดเล ยันเดเล นี่ คลิกสู้ไปเลย แล้วก็นี่ไป มา
โหลดใหม่เหรอ ทำเป็นเหรอ ทำเป็น
นี่อยู่นี่นะ ติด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  ก็เหมือนกับว่าเราต้องโหลดไปเรื่อยๆรอโหลดไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่รู้ดิ ทำไมก็โหลดไม่ได้อ่ะ ทำไมก็โหลดไม่ได้ เอ่อ
เดี๋ยวก็คอมพัง ทำไมไม่รอพี่ลี่เรา
ปิดอันนี้ไปก่อน เว็บ Yandere โอ้โห คนติดตามเป็นล้านเลย Yandere Dev ช่วงนี้ก็มาดูอะไรของเขาก่อนไปก่อนนะ รอรอไป ติดตามช่อง อืม อันนี้ไม่ได้ ฮึ เล่น Roblox อยู่นะ ทำไมมันยังอยู่หน้าจอนี้ โอ้ย ไม่น่าลบเลย แต่แป๊บนึงนะ รู้สึกว่ายังมีตรงนี้อยู่นะ yes วิได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อยู่ๆกระไดนะ นี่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 เริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับแล้ว อ่าค่ะ ก็ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันรอโหลดนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเจอตอนที่ reload เสร็จครบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาละค่ะ และนี่นะคะ ก็พอโหลดเสร็จ พอโหลดเสร็จแล้วนะไอ้ ด้านหลังไม่ต้องสนใจมันนะ โอเค พอ พอนี้เสร็จแล้วนะ ไม่ต้องสนใจลาย โอเค เมาส์เราอยู่นี่นะคะ มันฮา ถ้าได้ดูแล้วมันจะฮามาก เห็นด้านหลังไหม <laughs> แล้วสักแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย เห็น อุ้ย สงสัยอันนี้ต้องไปดูต่อ เข้าไปนะ มันหาย โอเค ก็รออย่างนี้ไปนะคะ รอก่อน โอเค Game is up to dark to to date มารอแป๊บ Game is up to dark โอเค มันกด play ได้แล้วนะคะ แล้วก็กด play เลย นี่ อ้าว หายไปไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา งั้นก็พอนี่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย